ได้วันนี้มาร่วมงานฮอเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับฮอน
ใช่วันนี้ได้มาเล่นด้วยมีการชงเครื่องดงเครื่องดื่ม
เล่นกงเล่นเก
ใช่
ใช่
ม
feel สนุกมากงานนี้ครับ
สนุกดีครับผม
มาก
ใช่
ใช่ครับตามชุด
ฝั่งนี้จะเป็น
ก็เป็น
โคลา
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 ชิ
ชิ
ชิล
ลครับอันนี้เลมอนโซดา
ลครับฝั่งเราจะเป็นแบบว่าเลมอนโซดาซ่าๆ
ใช
ซ่าๆไป่
ชิล
เป็นแบบว่าแบ่งตามรสชาติของ
เลย
Halls xs เลยครับ
เราเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
คู่เราก็สดชื่นรับ
เรียกว่า
summer นี้อยู่แล้ว
เปรี้ยวด้วยอ่ะ
ส่วนของเราเป็นไง
ใช่รสชาตินะครับ
ของเราก็เท่ๆไง
ของเราเท่ๆของเราเท่ๆ
ของเขาก็เท่ๆของเขาเท่
อันนี้เท่ๆ
ชิล
ไม่จริงๆเราแบ่งกันยังไงเนี่ยเราแบ่งกินกันยังไง
เออ ตามความชอบแล้วกัน
ๆใช่
คือปกติผมชอบกินเลมอนโซดาอยู่แล้ว
ครับแต่ว่า ได้
แล้วแบบ
ชิมมาก่อนแล้วนะชิมมาก่อน
ได้ชิมก่อน
ใช่ได้ชิมมาก่อนชิม
ก็เลยเลือกเอง
ใช่ใครชอบ
มาก่อน
ไม่มีแบบเสียงแตกแยกใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ได้ลองทำเขาเรียกอะไรนะ shake
อ๋อ
เชคไม่เชค
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
สนุก
เย็น
เย็นมือ
ดีครับ
เย็นเย็น
นะเย็นมือ
เย็นมือมาก
เย็นมือมากครับเครื่อง
มือแข็งเลย
ใช่
เช็คมันแบบเย็น
เมื่อกี้
แต่รู้สึกเหมือนตอน shake ที่สนุกสนานกัน
สนุกค่ะตอนแรกไม่คิดว่า
สนุกครับ
ออกลีลา
เขาจะส่งเพลงให้เต้นเป็นแบบแนวนี้ก็เลย แบบลอง keep look ไว้หน่อยแต่ว่าอ้าวคือถ้าเพลงส่งมาขนาดนี้แล้ว
อ่า มันจะเป็นตัวเองเกิ
ไปเลยจัดเต็ม
น
ก็จะเป็นตัวเองเลยสิ
เออ
แล้วเราดูว่าดีไลน์นี่ใครชนะเลิศ
พี่ให้เกมเลย
ดู
อืม
อ่ะไม่มี
ก็มีให้เขา
ก็
ให้
ไปเถอะสองคนเนี้ย
คือผมเต้นไปถึงพื้นขนาดนั้นน่ะ
ให้เลยทั้งคู่ ตัวแทนของเลมอน
ตัวแทนตัวแทน
อ่า
แต่ว่าแล้ววันนี้นะเรามีโชว์บนเวทีด้วย
ใช่
เลือกมาสองเพลง
ครับผม
ยังไง
ครับก็โชว์สองเพลงก็คือเพลงโมนาลิซาแบบ band ของเรานะครับแล้วก็เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันนานแล้ว
พรุ่งนี้เป็นแฟน
น่ารักมาน่ารักเนาะ
ก็เป็นโชว์ใหม่ๆของเรา
อย่างหน้าร้อนอย่างนี้เราดับร้อนกันยังไงบ้าง
โอ้กินฮอน XS เลย
นี่เลยครับ กินฮอน XS
เอ้ยดีละ
ครับ
เท่านั้น
นี่ละถูก
สุดๆ
และยิ่งแบบว่า
เลย
แล้ว
มันเหมือนช่วย boost energy เรา
ใช่
ใช
ตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็
่
ด้วย
ถ้าแบบยิ่งกินกับเครื่องดื่มเย็นๆก็ยิ่งแบบ fresh สดชื่นขึ้นมาอีก
เย็นมาก
บอกแค่นี้มันไม่ได้แล้วหลังต้องทำท่าแล้วหลังว่าพอกินแล้วมันสดชื่นยังไงขอคนละท่า
โอ้ยอะไป
หนึ่งสองสามกินแล้วสดชื่น
เฮ้ยอันนี้
ต้องมีเสียงด้วยเหรอ
ไม่สดชื่นเลยอะไร
ลดเสียงด้วยนะคะ
ไปจอด
อ่ะฝากค่ะฝากบอกแฟนๆหน่อย
ได้ครับอ่ะ
ครับ เราก็ฝาก MV นะครับ
ฝากบอก
อ๋อฝากฮอนของเราครับเอ๊ะเป็น
อ๋อ
Halls xs 2รสชาติใหม่นะครับโคลาชิลแล้วก็เลมอนโซดาบอกเลยว่ารับ
ใช่ครับ
สดชื่นมาก
summer นี้ต้องลองแล้วทุกคนเพราะว่า
ใช่
มันจะช่วยทุกคนดับร้อนได้แน่นอน
ใช่
ครับผม
สดชื่นมาก
อ่ะโอเคอ่ะวงเราเนาะ MV
เป็นไงดี
เลยล้านไปแล้ว
อ่ะ
อุ้ย
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
นี่แหละ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆครับเพราะว่า
ดีใจ
ตอนวิวกันอย่างหนักหน่วงรู้ว่าแบบว่าไม่ได้นอนไม่ได้อะไรกันก็
ใช่
เกินล้านแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในตัว MV เนาะพวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่แฟนๆช่วยดันทำให้ถึงล้านภายในแบบไม่กี่วันก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วย
ใช่ครับพวกเรารู้พวกเราเห็น
ใช่ครับ
ใช่รู้เลยเห็นหมด
ล้านไวมาก
ครับ
เราจะมีไม่ได้ การตอบแทนแฟนๆยังไง
ว้า
อุ้ย
ก็อาจจะมี
จะมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
คอน เทนต์ไอจริงๆ รู้ว่าทุกคนแบบว่าอยากดูละแต่ว่ามันก็ใกล้ๆจะลงแล้วเหมือนกันครับอยากให้
อยาก
ใช่
ทุกคนเฝ้ารออีกนิดนึง
รอหน่อยรอหน่อย
มาเมื่อไหร่ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
เฮ้ยเอาจริงๆเรื่องนี้หนูไม่รู้เลย
เอาจริงๆอันนี้แล้วแต่พี่ทางพี่ทีมงาน
เดี๋ยวโดนตี
แต่ว่าใช่
เลย
เดี๋ยวโดนตี
เขาแบบมีการ manage กันไว้แล้วแต่ว่า
มีแน่นอนครับ
แน่นอนมีคอนเทนต์แน่นอนครับมั่นใจ
ไม่ปล่อยให้ดูคนเหงาแน่ๆ
ใช่
มีอะไรให้ดู
รอหน่อยรอ
ล้านหนึ่งไปแล้วเรามีคาดหวังต่อไปไหม10 ล้านนะ
โอ้ย
โอ้ย จริงๆก็อยากให้แบบว่าเอาเท่าที่ไหวแล้ว
เอาแล้ว
ได้
กันครับ
ที่ไหว
ใช่
ใช่คือ
ใช่
จริงๆทำเพลงออกมา
แค่นี้มันก็แบบ
ใช
แค่นี้ก็เกินความคาดหวังที่
่
ใช่
คาดไว้ตอนแรกแล้ว
จริงๆทำเพลงออกมาก็อยากให้แค่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบเฉยๆแล้วก็
ใช่
แค่ทุกคนชอบแล้วก็พอใจแล้วก็หายเหนื่อยแล้วจริง
มีความสุขในการฟัง ใช่
แต่ว่าเราอ้อนแฟนๆหน่อยนะให้มันไปเรื่อยๆ
อ่าก็
อ่าอ่า
ฝาก
ส่งเด็กจิ๋วมา
อ่ะ
ฝากน้องโมนาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะมีซิงสองหรือซิงสามก็ยังไงก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราก็อยากจะให้ฟังกันทุกวันเลยนะครับ
อ่า
ๆแล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าจอเต็มๆเปิดเสียงเกิน
ใช
อ่ะ
ครึ่ง
่
ห้าม skip
แล้วก็ฟัง
คลิปเหรอ
นะคะ
อย่า skip ด้วยนะ
เปิดเสียงเกินครึ่ง
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิป
อ่ะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันงานไหนต่อค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ช่วงนี้ของเรา
พรุ่งอ๋อ
งานซัมเมอร์
คิดว่าวันที่10ครับ
ใช่
อ๋อใช่
ใช่ใช่ถูกต้อง
เจอทุกคนเดี๋ยวจะมีเจอทุกคน
วันที่10 ครับเดี๋ยวจะมีเจอกันครบแก๊งเลย
เดี๋ยวจะมีงาน รอดูใน
ต้อนรับสงกรานต์นี้
เรา
รอดูใน slate
มีไป ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
มีที่
ใช่ครับ
ใช่
หนองคาย
หนองคาย
บ้างเห็นว่าไปแต่ละที่เนี่ยโหจัดเพลงมา
เราสุดๆอยู่แล้วอันนี้
มันสุดใด
มวน มวน
on tour on หนองคายเลยไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับ
อ่า
ดีใจแล้วก็อยากทุกคนเฝ้ารอแบบว่า list เพลงที่เราจะเอาไปเล่นหนองคาย
ใช
รอบ่ที่แล้วขอนแก่น
ให้ เอาไว้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก็คือโจ๊ะสุดๆรอบนี้เดี๋ยวรอเจอ
ใช่
ขอนแก่นก็คือโจ๊ะหนองคายนี่มันจะยังไงคะ
หนองคาย
โอ
อ่ะ
เฮ้ย
้
รอดูเลยครับ
เดี๋ยว
รอ
พวกเราก็
รอดูเลย
ดูเลยครับ
มีโชว์เตรียมไว้
ครับผม
พิเศษแน่นอน
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ครับ
นะคะแล้วสงกรานต์เรามีเจอแฟนด้วยไหมเอ่ยได้สาดน้ำกับไดไหม
อุ้ย
สาดน้ำครับนี่แหละครับวันที่10นี้
สายกันเองเลยเนี่ยครับ
ใช่
เอาสาดกันเอง
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคือจริงๆยังก็ยังว่างๆอยู่เนาะ
ว่างอยู่นะสงกรานต์ก็
เอ้ยเข้าได้นะครับ
ยังแบบได้อยู่
เข้าได้เลย
อยาก
วิ่ง
ให้ไปเล่นน้ำที่ไหนก็ได้ครับผม
ใช่ วันละ 2งานก็ได้
อ่า
เฮ้ยเราวิ่งงานได้อยู่แล้ว
วันละสามงานก็ได้ไม่ติด
ได้ไม่ติดหลัก
อะไรแบบ
ไม่ชอบ
พร้อมสาดน้ำปะแป้งกับได
พร้อม
สาด
พร้อมครับชอบมาก
เลยครับผม
อ่ะล่าสุดที่เราไป ฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์โอ้เป็นยังไงบ้างมันแบบว่ายิ่งใหญ่มากกลาง
อ่า
ยิ่งใหญ่จริงครับ
สนาม
ยิ่งใหญ่ม
ใช่
ยิ่งใจจริงครับ
ากสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นงานที่เราตื่นเต้นแบบมากๆเพราะว่าด้วยความที่
ใช่
stadium ใหญ่แล้วคนก็เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พยายามทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดให้คนที่อยู่ไกลๆเขาได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกมากครับวันนั้นทุกคนทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์
เขาเห็นนะ
enjoy มาก
joy enjoy มาก
ใช่ครับ
ใช่จริงๆแอบหวั่นนิดนึงเพราะว่าตอนแรกพอฮอแบบว่า stadium มันใหญ่มันกว้างมากก็เลยกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยพอเราใส่
มันกว้าง
in-ear เข้าไปด้วยเนี่ยจะได้ยินเสียงทุกคนไหมแบบแอบแบบพอขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่า มา
เอ้ย
และแอบ
อ่า
แต่ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากจริงๆแบบว่าตกใจเหมือนกันตกใจมาก
สนุก ครับผม
ปลื้มมาได้ไปอยู่แบบ stadium เพิ่งเดบิวต์ด้วยได้เป็น stadium ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ปลื้มมาก
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่แบบ
ใช่ขอบคุณทางทีมธรรมศาสตร์
ใช่ครับให้โอกาส
ให้โอกาสเรา
ด้วย
ใช่
ขอบคุณ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆอี เนี่ย
อ่า
มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ spoil ได้บ้าง
เฮ้ย
อ่า
ถ้าเซอร์ไพรส์คือ spoil ไม่ได้เลย
ถ้าเซอร์ไพรส์ก็คือ spoil ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ถ้าหนูพูดตอนนี้ยังไม่มีแล้วกัน
เออ
เราติดตามแบบพวกอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเทศ
ใช่
กาลอะไรอย่างนี้รับรองว่า
อะไรประมาณนี้
ไม่นานเกินรอแน่นอน
เก็บมา ไม่นานเกินรอใช่
อ่ะแต่จริงๆหลายๆคนเขาแอบแบบแอบลุ้นเราว่าเราจะไป featuring อะไรกับใครหรือ
อ่
อ๋อ
เปล่า
จริงเหรอคะ
า
จริงเหรอครับ
อันนี้
อันนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าเรียกได้นะ
เรียกได้แล้วครับ
ก็อยากเรียกได้
ไอ้ปกตินี่คือ DICE นี่คือใครแบบว่าใครหลุด spoil เก่ง
spoil เหรอ
spoil เหรอ
หนูว่าผัดกันนะ
ผมว่าช่วยกันนะ
นี่เลยเนี่ย
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
งั้นต้อง spoil แล้วแหละว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้คือโดนพี่ยงตัดเน็ตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ค่ะพี่ยงก็เป็นคนตัดเน็ตตัวเองไปแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้พี่ยงคือเฮ้ย
หายสาบสูญไปอยู่
นั่นเลย
ใช่
แต่ว่าจริงๆคือช่วงนี้ก็คือ DICE ก็คือออกอีเวนต์ต่างเจอแฟนๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าเราไปไหนแฟนๆแบบว่ามารอกันแบบแน่นมาก
จริงๆดีใจครับดีใจเหมือนเดิมที่แบบว่าแฟนๆยังให้การตอบรับแต่ว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังอยากให้แฟนๆทุกคนแบบว่า take care เรื่องสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยความที่อากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ so hot ยะ
so hot
ก็เลยรู้สึกว่า
ช่วงนี้มันร้อน
สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับแต่ว่า
ก็แบบว่าถ้าอยากจะมาดูก็พกปืนฉีดน้ำมาได้แบบเฮ้ยฉีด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 เอออ๋อล่มล่มล่ม
ล่มล่มล่มพอล่มพอเอา
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยนะสิ
อะไรประมาณนี้
อะไรแบบนี้ ใช่ครับ
ซิงหนึ่งออกไปแล้ว MV คนล้านกว่าแล้วมีแผนของต่อไปยังไงบ้าง
จริง
ก็อยู่ใน process แล้ว
ที่ถามเร็วนะ
ไป
อยู่ใน process
ทุกคนน่าจะรอคอยด้วย
ก็ คุยกันอยู่ครับหมายถึง่
ใช
ใช่ครับ
ว่า พูดคุยกันเรื่องแนวทางต่อไปในเพลงต่อไปเหมือนกันครับใช่ว่าจะเอายังไงดีจะไปในทิศทางไหน ใช่
แล้วของเราแต่ละคนเราอยากได้เป็นแบบแนวสไตล์ไหน
ว่า
อ๋อสำหรับซิงสองเหรอครับ
เราให้แฟนลุ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเรา
เอ้ยเขาบอกว่าเขาถามว่าแบบเราคาดหวังยังไง
ไม่ spoil แต่คาดหวังอ่ะ
ไม่ได้ spoil แต่คาดหวัง
คาดหวังให้แฟนๆชอบแล้วกันครับเพราะว่า
เฮ้ย
เป็นสไตล์
ด้วยความที่วงเรามันจะ character ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสนุกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ผลงานที่จะปล่อยออกไปพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็แฟนๆต้องชอบแน่นอน
ใช่
อ่ะพี่มีนล่ะชอบสไตล์ไหน
ก็ เหมือนตามคอนเซปต์ของเราเลยก็คืออยากให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กับ
ใช่ใช่ใช่
ทุกผลงานที่เราปล่อยออกไปครับก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นมากกว่าไม่อยากจะแบบ spoil ตอนนี้เก็บไว้หน่อย
เออใช
อ่า
่
ของเฟรมก็เป็นสไตล์ไหนก็ได้ที่แบบว่าเข้ากับตัวพวกเราแล้วก็คนดูดูแล้วแบบสบายใจแล้วก็ชื่นชอบครับผม
ใช่
ของโปเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับที่แบบว่าทำแล้วมันจะถึงบาร์แรกที่ดันเอาไว้เพราะว่า MV แรกดันไว้สูงเชียว
เออ
ก็เลยไม่รู้แล้วว่า MV ต่อไปจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างงี้ครับ
เห็นหมดหน้าตักแล้วเหรอ
ใช่เพลงหมดหน้าตักแล้วตอนแรก
เราต้องหาลูกเล่นใหม่ๆ
อ่า
อะไรใหม่
อ่ะงั้นฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรา
มีไหม
อ่ะก็เรื่องโมนาลิซานะครับที่ MV ที่ปล่อยมาแล้วก็ฝากไปหลายรอบแล้ว ทุกคนก็น่าจะ ชินกันแล้วนะครับ ก็ขอฝากอีกรอบแล้วกันครับผม <laughs> สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่ได้ดู MV ก็คือโมนาลิซานะครับผม MV ออกแล้วที่ Tada Labels นะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลย
สตรีมมิ่ง
แล้วก็ฝากพวกเราวง DICE ด้วยนะครับ ยังมีเพื่อนๆอีกที่แบบไม่ได้มาก็
6 คนครับ
ใช่อีก 6 คนนะครับผมก็พวกเราเรียกว่าจะแบบมาเขย่าวงการ แล้วก็แบบให้ทุกคนได้ลุ้นแล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับพวกเราในแต่ละผลงานที่พวกเราจะจัดสรรออกมาให้ทุกคนดูนะครับผม
ครับแล้วก็ขออีกนิดนึงครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีโหวตอะไรนิดๆหน่อยๆ
เอ้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กมาม
ทุกคนอาจจะ
ใช่
ใช
มีแรง่ช่วยหนูไหมอะไรอย่างงี้ก็เลย
แต่รู้ว่าทุกคนทำอยู่ตอน
ใช
ใช่
นี้ใช
่
เรารู้ว่าทุกคนทำอ่ยู่จริงๆขอบคุณมากครับแล้วก็แต่ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใช่ใครว่างๆก็มาเล่นกันได้
เอ๊ะ
ใครเหนื่อยก็พักผ่อนได้ไม่เป็นไร
ใช่
ใช
ไม่ว่ากัน
่
อ่ะไหนๆก็สงกรานต์แล้วเนอะก่อนจะอวยพรสงกรานต์อ่ะแอบอยากถามว่าแต่ละคนอยากสาดน้ำใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ่าใน DICE ใช่ไหมครับ
หนูว่า
เพื่อนๆกันเลยนี่แหละ
เราอยากปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ดีกว่า
ใช่
เออ
พี่ยงเลย
นี่แหละพี่ยงเลย
พี่ยงแล้ว
แรก
โหงเลย
กันครับ
ทุกคนก็คือมติเป็นเอกฉันท์
เป็นเอกสาร
แน่นอนครับ
อยากจะปะแป้งพี่
ปะแป้ง
ปะแป้งพี่ยง
ยงหน่อย
ล้างเท้าอะไร
อะไรอย่างงี้รดน้ำดำหัว
พวงมาลัย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอวยพรสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยละกันค่ะสุดท้าย
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นสงกรานต์อะไรนะครับก็อยากจะให้แบบ save ตัวเองด้วยเนาะปลอดภัยเราเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ safety ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีอะไรก็ระวังระวังกันไว้ แต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ขอให้เป็นปีใหม่ของสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่ดีกับ
ใช่
คร
ทุกคนนะครับ
อ่า
ับ
มีความสุขมากๆครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย